โอ้โห จังหวะนรกจริงๆเลย ปลาขึ้นจะเบ็ดพัน เห็นฝูงขึ้นต่อหน้าแต่ตีไม่ได้ เฮ้ย นรกของแท้เลย โดนครับ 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 ใส่สวยๆงั้นเลย ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อืม มีฝูงขึ้นอยู่ตรงนู้นอีกฝูงนึงครับ นู่นเชียว ใจเย็นดีวะ อ่า ไซส์ตึงๆทั้งนั้นเลยครับ ดูสิครับ ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย มีไซส์ทั้งนั้นครับ